สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่ช่องป๋าเลเวทีนะครับวันนี้ขอไปด้วยครับ
ดราก้อนครับ
ดากอนนะครับ อยู่ข้างหลัง ขอไปด้วยนะครับที่ว่าไม่ได้ลงคลิปหลายวันเลยนะครับนะนะวันนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องทำความรู้จักกับการแข่งขันกีฬาโรลเลอร์เบลดนะครับ มีกี่ประเภทกันบ้าง การแข่งขันนะ อย่างแรกเลยผมพูดไปหลายคลิปมากเลยครับเกือบทุกคลิปเลย
นี่ครับการแข่งขันมันจะเป็น
ก็คือ นะครับ การแข่งขันเนี่ยครับ
ดูนะครับนี่นี่นี่นะครับ
น่าจะมองไม่เห็นนะครับ
มองเห็นได้
นี่นะครับ
คอยดูนะครับเดี๋ยวผมจะ
คอยดูนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ
นี่ครับโรลเลอร์เบลด นะครับนะ มันจะมีอย่างแรกเลยก็คือ inline speed skating นะครับ นี่ นี่แบบนี้ครับไม่ใช่ครับ
โรลเลอร์เบดเห็นโรลเลอร์เบดนะครับ
นะ
เขาแข่ง กลวย
inline speed skating นะครับ ก็คือที่ผมอธิบายครับ เป็นรองเท้าที่ว่าสั้นๆนะครับ มีล้อสามล้อหรือสี่ล้อนะครับ ใหญ่ๆเลยนะครับ ล้อใหญ่มากนะครับ ก็แข่งวิ่งความเร็วกันนะครับนะ แข่งวิ่งการความเร็วเหมือนโรลเลอร์เบลดนะครับ แข่งโรลเลอร์เบลดความเร็วกัน นั่นก็คือ inline speed skating นะครับ อันที่สองคล้ายๆกันนะครับก็คือ short track speed skate นะครับ หรือว่า ice skate ที่ผมเคยเรียกไปนะครับ ก็คือเป็นรองเท้าโรลเลอร์เบลดปกติเลยครับ ปกติมันจะเป็นเป็นล้อใช่ไหมครับ แต่เขาเปลี่ยนล้อเนี่ยเป็นใบมีดนะครับ ใบมีดนะครับ นี่สมมุติเป็นรองเท้าโรลเลอร์เบลดนะครับ มันจะมีใบมีดด้านล่างนะครับ ไว้แบบเวลาพื้นเขาแข่งบนพื้นน้ำแข็งนะครับ นะมันเป็นกีฬาโอลิมปิกนะครับเขาก็เลยแข่งความเร็วบนพื้นน้ำแข็งนะครับเราก็เลยต้องใช้ใบมีดนะครับ นะอันนี้อุปกรณ์ป้องกันต้องเยอะนะ inline speed skate กับ short track นะครับ หรือว่า ice skate เนี่ยต้องใส่อุปกรณ์ป้องกันนะครับนะไม่งั้นเจ็บตัวแน่นอนนะครับ ส่วนที่สามนะครับ อันนี้ผมเอามาเฉพาะที่ผมรู้นะครับนะ ที่ผมรู้แล้วก็ที่ผมไปศึกษามา อันที่สามเนี่ยครับเขาเรียกเป็นเขาเรียกว่า classic slalom นะครับรองเท้า
หนังดัง
slalom ปกติเลยครับ
ดังรอบโลก
โรลเลอร์เบลด slalom ปกติเลยครับสองล้อล้อหน้าล้อหลังยกขึ้นนิดนึงนะครับนะ
หนังดังรอบโลก
slalom ปกติครับ แต่ว่ามันจะมีอุปกรณ์นะครับ เป็นกรวยนะครับ เป็นโคน เป็นโคนเป็นรูปทรงกรวยนะครับ เอามาตั้งตั้งตั้งเรียงกัน แล้วก็เขาจะเปิดเพลงด้วยนะครับ เปิดเพลงเป็นเพลง เหมือนเมื่อกี้ที่ดราก้อนโชว์ให้ดูนะครับ นะครับ นี่ classic slalom ก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะเป็นแบบนี้ครับนี่นะครับ มีกรวยนะครับ เป็นกรวยนะครับเขาก็จะเล่นท่าครับ toe to snake นะครับ หรือว่าท่าอะไรอะ cycling นะครับท่าปั่นจักรยานนะครับ หรือว่า wiper นะครับ ก็มีนะครับ เป็นท่าสากลของเขานะครับ นี่ครับ classic slalom นะครับเขาจะเปิดเพลงด้วยนะ
ก็บนนั้นน้องอะไรแล้ว
นะ
น้องเฟียส
นะครับเขาจะเปิดเพลงด้วยนะครับแต่ผมปิดนะครับ
น้องเฟียสซุปเปอร์เทน
กลัวโดนลิขสิทธิ์อะไรนะหน้าของผมก็ไม่ได้ตัดต่อนะครับ ใช่ไหมครับ ผมก็ไม่ได้ตัดต่อผมก็ใช้นี้ อาจจะไม่ชัดนะครับ แต่ว่าเห็นพอเป็นรองเท้า slalom นะครับ เปิดเพลงแล้วก็ทำท่าไปตามกรวยนะครับอ่าโอเคนะครับ นะอันที่สามสามอย่างนะครับ นะครับนี่นะครับสามอย่างนะถ้าผมรู้จักเพิ่มขึ้นนะครับหรือว่าไปศึกษาถ้ามีเพิ่มอีกผมจะมาแนะนำให้คุณผู้ชมดูนะอันนี้คือสามอย่างหลักๆก่อนนะครับเป็นสามอย่างหลักๆการแข่งขันหลักๆนะครับนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะประยองบาร์เบทีด้วยครับสวัสดีครับ